น้อง เอาครับ ชมหนึ่งเจ็ดห้ากันหน่อยครับพี่น้องโอ้สุดยอด สุดยอดประหลัดบอกครับ โอ้สวยจัด สวยจัดประหลัดบอก วิ่งระยะไกลด้วย เดี๋ยวเราจะพาไป อีก สักหน่อยนะครับ พาไปชมหน้างาน อืม อ๋อนิยมเจริญ นิยมกิจเจริญ ตรงนี้แดดกำลังร้อนจัดนะครับพี่น้อง เก้าโมงครึ่งนะครับ นี่เป็นวันโชคดี วันที่หนึ่งมิถุนา ใครซื้อหวยก็ขอให้ โชคดีเองนะครับพี่น้อง มาชมกันยาวๆครับ พงกีน้อยครับพงกี น่าจะ หลายตักครับ หกเจ็ดตักแหละนี่ครับ โอ้มีสุ มีสุมีฮิโน่ ฮิโน่ในสองคัน โอ้ คันล้อมากพี่น้องโอ้โหมาแล้วอีสุ โอ้ดูโบ โอ้ โอ้ เบาๆครับเกียร์หนึ่งเบาๆนี่ครับไปเบาๆครับ จัดไปครับ คันต่อไปมะนาว สองหนึ่งศูนย์ เสียเท่พี่น้องนี่เสียเท่ รถดัมซิ่ง สวยจัดประหลัดบอก เส้นนี้ไม่มีไม่ค่อยมีน้ำนะครับพี่น้อง เดี๋ยวชมครับกี่ตักจะเต็ม ศูนย์จุดศูนย์จุดสี่พุงกีอ่ะศูนย์จุดห้านะครับนี่พุงกีนี่ ศูนย์จุดห้า เป็นเครื่องของอีซูขนาดเล็กหรือเปล่า อ๋อ ปอนิยมกิจมีหลายคันอยู่ น่าจะ สามคันมีรถร่วม อืมคันนี้สุสองเจ็ดศูนย์ เรียกว่าเป็นเครื่อง เป็นเครื่องหนึ่งเจ็ดห้าบ่ ในหนึ่งเก้าห้า เรียกกันนี่เท่าไหร่ ฮะคันนี้เครื่องเครื่องเท่าไหร่นี่
ร้อยเก้าห้า
ร้อยเก้าห้า
เก้าร้อยเก้าห้าใช่ไหม
เดก้าบ่ เดก้าร้อยเก้าห้า สวยเหรอ แล้วคันนั้นน่ะสีชมพู
โอ้ร้อยเจ็ดห้า
ร้อยเจ็ดห้า โอ้
พลังร้อยเจ็ดห้า
ร้อยเจ็ดห้าร้อยเก้าห้าโอ้ ร้อยเจ็ดห้าร้อยเก้าห้า ไปเทไกลเลยนะ
ครับผม
สามร้อยเท่าไหร่
สามร้อยห้าสิบ
โอ้คุ้มไหมครับ ถามว่าคุ้มไหมฮะน่าคุ้มเนาะ รถดำเท่าไหร่ร้อยห้าสิบบ่รถดำ
คุ้มไม่คุ้มก็ต้องทำครับ อาชีพ
<laughs> ใช่ครับผม
ใจมันรัก
ครับผม เดี๋ยวจะไปด้วยไปก่อนเดี๋ยวไปก่อนตามไปก่อน เดี๋ยวเต้บอกว่าคุ้มไม่คุ้ม โอ้ใจต้องรัก โอ้ ทำอะไรอย่างงี้ โอ้มาถึงก็จัดเลย แน่ แน่ โอ้ ดันดันดัน เอ็ดเอ็ดเอ็ด โอ้ไม่ไหว มาถึงก็จัดเลย โอ้ตรงนี้เป็น ตรงนี้เป็นโคลนนี่หว่า เป็นโคลนครับพี่น้องถอยไม่ได้ เดี๋ยวใจเย็นครับไมโครมาช่วยก่อน อืม อันนี้เป็นเครื่องนอวะ อันนี้เครื่องนอนี่ ที่สู้วะ ไม่สู้ เจ้าไมโครมิซู ไม่ใช่อิสุ ดันครับ ก็กินหนึ่งสบายสบาย โอ้ดินนืดดินนืดดินนืด โอ้ ครอบเลยก็ติดเลยจับเลย ที่เด็ดเลยพี่น้อง หนึ่งเก้าห้า นี่หนึ่งเก้าห้าของเมกาครับ โอ้ ปอยมกิจนี่มีแต่คันสุดยอดเลย คันหล่อๆเจมๆมา หนึ่งตัก อิสุ สองตัก ดูชม ชมใกล้ๆนะครับท่อโอ้โห โอ้ท่อมีสอง โบโบใหญ่มาก สามตัก ฝาก เอฟ ซี นะครับกดกระดิ่ง กดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ ผมด้วยนะครับผม เพื่อในการรับชมคลิป เรื่อยๆนะครับ รถดำการเกษตร รถไถนานะครับ ได้รีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชม สนใจติดต่องานได้นะครับป นิยมกิจเจริญนะครับสนใจนะครับติดต่อได้นะครับ แต่ต้องการลอกหน้าดินว่าขุดสระนะครับ ห้าหกเจ็ด กีปงกีครับนี่ หก โอ้ชมท่อกันหน่อย โอ้ โอ้สวย เต็มแล้ว โอ้ เอ้ต้องตีโค้งตีโค้งอย่างนี้ โอเค เสียเต้หักเร็วก็เลยติด ชมเจ้าเขียวนะครับไอ้เจ้าเขียว พี่นายพี่นาย อันนี้มาออกงานไกลครับพี่น้อง นี่ เจ้าเขียว ร้อยเจ็ดห้า อีสุ โอ้สุดยอด ถอยบูมไม่ถึงบูมไม่ถึง โอ้มาแล้วครับไอ้ สุดล้อมาก